สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมบ้านนะคะทำเลดีๆนะคะ พิกัดอยู่ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับคลองนะคะ แล้วก็ตัวที่ดินแปลงนี้มีที่งอกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าในโฉนดอะค่ะข้างๆเนี่ยขึ้นว่าติดคลองด้วยเนาะ แล้วก็มีบ้านนะคะ เป็นบ้านไม้มะค่านะคะ อายุประมาณ สาม ปีเนาะตัวบ้านนะคะ เจ้าของนะคะตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงนะคะ เนื้อที่ แปดสิบสาม ตารางวา และบ้านหนึ่งหลังเนี่ย เจ้าของขายหนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนาะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมบ้านนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ บ้านที่เหล่งเสนอขายจะเป็นบ้านไม้หลังนี้นะคะ ตัวบ้านไม้นะคะ จะอยู่ติดถนนลาดยางนะคะ ถนนลาดยางตรงนี้กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากถนนลาดยางถัดจากถนนลาดยางจะเป็นคลองนะคะ คลองตรงนี้จะเป็นคลองท่าสารนะคะ จะเป็นคลองที่ใหญ่นะคะ มีน้ำตลอดทั้งปีเลย เราจะได้ไอน้ำจากคลองตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวที่ดินตรงนี้นะคะ จะมีเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเนาะ ตรงข้อดีความพิเศษของที่ดินแปลงนี้หรือบ้านหลังนี้นะคะ คือบ้านนะคะ ที่ดินของเนี้ยมันจะติดกับถนนลาดยางนะคะ ตัวโฉนดเนี่ย แล้วบริเวณที่รถจอดอยู่เนี่ยจะเป็นที่ของสาธารณะ เราอ่ะสามารถใช้จอดรถได้เลย หรือใครถ้าจะเปิดธุรกิจร้านอาหารเล็กๆเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยก็สามารถเอามาไว้ให้ลูกค้าจอดรถได้นะคะ แล้วข้างๆนะคะของที่ดินแปลงเนี้ยจะเป็นคลองนะคะ เป็นคลองสาธารณประโยชน์ แล้วก็ มีพื้นที่งอกนะคะ เราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะ เนื้อที่งอกค่อนข้างจะเยอะนะคะ ด้านเนี้ยตรงเนี้ยคือคลองนะคะ แต่ณตอนเนี้ยไม่มีน้ำคลองสาธารณประโยชน์ ส่วนถัดจากริมกำแพงมานะคะ จนถึงขอบคลองเนี่ย อันนี้เป็นที่สาธารณะ เราจะปลูกต้นไม้อะไรไว้ดูเล่นสามารถทำได้เลย หรือจะทำที่จอดรถได้เลยนะคะ ตามโฉนดนะคะ ที่ดินของเราเนี่ย หน้ากว้าง สิบหก เมตรนะคะ แนวยาวหรือแนวลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ ขนาดของที่ดินตามโฉนดคือ แปดสิบสาม ตารางวานะ แต่พื้นที่งอกอะค่ะ ดู พื้นที่งอกค่อนข้างเยอะ ตัวที่ดินนะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนลาดยางเนี่ย จะเป็นทิศตะวันตกนะจ๊ะ ลูกค้าถ้าถือเรื่องทิศก็ปรับแก้ฮวงจุ้ยได้นะคะ ซื้อต้นไม้ใหญ่มาปรับแก้ได้เลยนะคะ ตัวบ้านหลังเนี้ยค่ะ เขาทำรั้วไว้หมดแล้ว รั้วมีทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นรั้วระแนงนะคะ แล้วก็เจ้าของเขาก็ตกแต่งต้นไม้ไว้นะคะ มีต้นโมก ต้นไทรเกาหลีเนาะ อืม แล้วก็เขามี ศาลาไม้นะคะ เอาไว้นั่งพักผ่อนนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ย บ้านหลังนี้จะสวยมากๆ เพราะว่าเขาประดับไฟนะคะ ไฟก็เวลาออกไฟสีส้มๆอะค่ะ เปิดออกมาเนี่ย มันจะทำให้บ้านเราอะค่ะ ดูค่อนข้างสวยงามเนาะ แต่พอกลางวันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้เจ้าของเขาลงต้นทุเรียนไว้นะคะ สองต้นนะ ด้านนี้ก็จะเป็นศาลานะคะ ให้เนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ก็จะมีองุ่นนะคะ องุ่นต้นใหญ่ประมาณสิบต้นนะ นี่ ต้นองุ่น นะคะ ด้านหลังก็มีขนุน มีดอกแก้วเนาะ แล้วก็เนี่ยข้างในก็จะมีเพื่อนบ้านเนาะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้นะคะ ยกพื้นสูงเนาะ ด้านล่างก็ ลูกค้าทำเป็นที่กินข้าวนั่งพักโล่งๆได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาทำครัวไว้นะ เนี่ยจะมีซิงค์ล้างจานไว้มีเคาน์เตอร์ไว้นะคะ อันนี้เอาไว้ปาร์ตี้ก็ได้เนาะ เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ ก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ด้านล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้อง เป็นชักโครกเนาะ ด้านบนมีห้องนอนสองห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีแอร์สองตัว แล้วก็มีห้องรับแขกนะคะ คือของที่ลูกค้าเห็นในตัวบ้านที่เหล่งถ่ายเนี่ย เจ้าของแจ้งว่าเขาให้นะคะ ยกให้เลย ตรงนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆกับวัดคลองตันเนาะห่างจากวัดคลองตันประมาณหนึ่งกิโลนะคะ เป็นวังน้ำเขียวอยู่หมู่สองนะคะวังน้ำเขียว กำแพงแสนนครปฐมเนาะตอนนี้ที่ดินนครปฐมราคาขึ้นสูงมากๆเลยเพราะว่าตัวเซ็นทรัลนครปฐมนะคะเปิดทำการแล้วค่ะมันก็ส่งผลให้นครปฐมอะค่ะค่อนข้างมีมูลค่าแล้วก็ทางด่วน เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะคะก็เริ่มเปิดใช้งานเป็นบางช่วงเนาะ เดี๋ยวเล็งพาขึ้นดูตัวบ้านเนาะตัวบ้านก็จะเป็นสองชั้นเนาะก็ขึ้นบันไดไปนะคะเป็นบันไดไม้ ด้านล่างนะคะด้านล่างลืมให้ดูพื้นด้านล่างพื้นด้านล่างเขาปูกระเบื้องไว้นะคะ อ่า พอด้านบนก็ขึ้นเป็นบันไดไม้เนาะ เจ้าของไม่ค่อยได้อยู่อะค่ะมันก็จะรกนิดนึงนะคะ พอขึ้นมาก็จะเจอ ที่พักนะคะ เก้าอี้นั่งนะคะเรือนชานหน้าบ้านเนาะ นั่งกินกาแฟจิบยามเช้าก็ได้นะคะด้านนี้ เข้าไปพื้นข้างบนเป็นพื้นไม้นะคะเป็นไม้ขัดมันเนาะ ก็จะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะ พาไปดูห้องนอนที่หนึ่ง อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง นะคะ ห้องนอนที่หนึ่งมีแอร์นะคะพามาดูห้องนอนที่สอง อ่าไม่ใช่แอร์สองตัวนะคะขออภัยให้แอร์สามตัวนะ แอร์มีสามตัว ห้องนอนสองตัวแล้วก็ห้องรับแขกหนึ่งตัวนะ อันนี้จะเป็นเตียงไม้นะคะเป็นเตียงนอน เป็นเตียงนอนเนาะ ค่ะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะเป็นโต๊ะไม้นะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกนะคะ อันนี้แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นห้องรับแขกเนาะห้องรับแขกก็จะมีแอร์หนึ่งตัวนะคะมีทีวีให้นะคะ แล้วเขาก็ตกแต่งฝ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แถม เก้าอี้ไม้ ด้านนี้สามตัว เก้าอี้ไม้นั่งเล่นนะคะ จริงๆแล้วลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะบ้านหลังเนี้ย เพราะว่าที่เหล่งถ่ายทั้งหมดเนี่ยเจ้าของให้ทั้งหมดจริงๆ เจ้าของแจ้งว่าให้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลเนาะ จริงๆถ้ารวมที่งอกนะคะ รวมที่งอกเนี่ยเราจะมีพื้นที่ที่เราสามารถปลูกต้นไม้ได้เนี่ย เกือบเกือบสองงานเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเนาะถ้าจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรสามารถปลูกได้เลย นะ ตรงนี้นะคะ ห่างจากตัววัดคลองตันนะคะ วัดคลองตันจะอยู่ด้านนี้ วัดคลองตันก็ประมาณหนึ่งกิโล ห่างจากตัว อบต.วังน้ำเขียวนะคะ ประมาณสามกิโล ห่างจากคุณาวัน โลตัส กำแพงแสน ถนนมาเลแมน สามสองหนึ่ง นะคะ ประมาณห้ากิโลเนาะ ห่างจากตัวเซ็นทรัลนครปฐมนะคะ เซ็นทรัลเปิดใหม่ สามสิบ กิโลเนาะ ห่างจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ กรุงเทพนะคะ ประมาณ แปดสิบ กิโลนะคะ ตรงนี้หรือใครจะไปตัวเกษตรกำแพงแสนนะคะ ใครมีลูกมีหลานเรียนอยู่ม.เกษตรกำแพงแสนเนาะ ไปประมาณสัก แปด กิโลนะคะ จะถึงม.เกษตรกำแพงแสนเลยนะคะ ตรงนี้ สะดวกสบายมากๆ วิวค่อนข้างดีนะคะ ด้านนี้ ตอนนี้เป็นตอนเย็นเนาะ ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ ก็บรรยากาศถือว่าค่อนข้างดีเลยเนาะ อายุบ้านก็ประมาณ สาม ปีนะคะ เหล่งทวนราคาอีกทีนึง เจ้าของขายนะคะ ยกแปลงเลย เอกสารตาม เอ้ย เนื้อที่ตามในโฉนดคือ แปดสิบสาม ตารางวาเนี่ย ราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษี แล้วก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ พิกัดอยู่ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะจ๊ะ หากสนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ดแปดเก้า ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ